แล้วทีนี้สมัครเพื่นเลยมีเจะ้าภาพงานในเบิร์นอ๋อโ้เศร้าสละวันมาไก่ตัวนี่ต่อมาด้วยสวัสดีซื้อเฟซบุ๊กซื้อเฟซบารเอ็นคีดนกแก้วเคเอ็มเอสเนาะเข้าไปติดตามเพิ่นได้หรือว่าพยักจีบก็เข้าไปจีบเราท่านผู้ชมเด้อพายจีบติดกระซอกดีนำเด้อโซนนี้ข้อเฟซได้บอลโดย ซื้อเฟซเศร้าโซด์ว่านี่เจ้าเฟซได้บสบายดีท่านผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วเนาะตอนนี้ก็จะกำลังกะเกี่ยมจะมาฟอนโซศิลปะลาวท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแ่ะเด้อเดี๋ยวน้องเมจะถ่ายบรรยากาศต่างๆให้เบิ่งเนาะตอนนี้น้องเมกะอยู่ในฟุ้งผู้สาวไลยคนตื่นเต้นข้างหน้ามีแต่พุ่งงามท่านผู้ชมนี่เมจะมาท่ามซื้อแต่ละคนเนาะว่าซื้อยังเดสบายดี ซื่อว่าจังได้เด้ซื้อตายเศร้าโซดบอโ,ดโอ้เจ๊กเฟซครับผู้สมได้บอคฟังผู้ช<ด>มจะได้เข้าไปติดตามเนาะซื้อเฟซ่า,า,าโอ้โมนิททาผู้ชมก็ถือว่าเจอเศร้าโซด์ไล่คนแหละเดี๋ยวน้องเบจจะทายแต่ละคนในเบืองเดอ้อเศร้าเหล่าไตหมดบอนี่เศร้าเหล่าไตเลยมีแต่คนพูดจบผู้ง,งามเดอ้ออันนี้มาแนะนาคณะแบบมองเหียนบอ มดหงเฮียนทองเหียนเดียวกันเมื่อนี่โอ้จะเป็นสาวนักศึกษาเนาะสาวนักศึกษาเพื่อจะมาทำไซด์ภา,ายในงานเมื่อนี้สาวตาย BKR โอ้ขับใจเดอ้อต้องมาด้วยสวัสดีชื่อนกแก้วซื้อนกแก้วหน้าตาซุ่มซื้อเลยสาวนกแก้วนะไซด์ขนาดเนาะ <c oughs> จะได้ท่ามแล้วว่าไซ่ครีมยังจะได้ขายครีมแล้วหนึ่ง ซศร้าโศดเหรอโอเคก็เดี๋ยวข้อเฟดเดอร์เห็นผู้สาวเบนแจ้งเฟดทำผู้สมโอ้ผู้เปลีข้างล่างนั้นเศร้ามีแฟนแล้วมันมันระเบิดจักบางคนก็จะอายทำผู้สมเดินแบบเคลื่อนเค่อกองโอ้จังเลยเดี๋ยวขึ้นฟอนให้มีคนทายฮูปไล่เด้อซื้อเฟดว่าร์ดเอ็นคีดนกแก้ว KMS เนาะ เข้าไปติดตามเพันได้หรือว่าพายักจิ้บก็เข้าไปจิ้บเลยครับผู้ชมเด้อพายจิ้บติดก็โชคดีนําเด้อต่อมาด้วยสบายดีซื่อว่าซื่อแอนโอสาวโซเด้เนาะโซ่ทำมีเด็กคนทำงานทำผู้ชมข้อเฟซให้ทำผู้ชมติดตามแน่โอ้ซื่อพันง่ายๆเลยเอ็นเนาะเอ็นหรือว่าแอนเนาะอ่านสั้นๆว่าแอนเด้อสาวโซ่ขอบใจเด้อ ตอมาด้วยสวัสดีซือบมโบ่อะนโบ่แบมโบ่โอ้ซื้อต่อางประเทศเลยเนะ <laughs> ารระเซาลนะ่าตรรัว <laughs> รรเซ <laughs> าลรร่ <laughs> ารรเซาล่าไคอฟฟี่ได้บอเซาโซดมเนบอเข้าไปติดตามเราเซาเพลื่อยได้ทานผู้ชมนี่พวกนี้จะซื้อว่าแบมโบ่ซือ้อเพื่อสร้างกิจกันเลยเนาะ ขอบใจไลยสบายดีเดี๋็กคนนี้เดชเสื้ออาเสื้ออังอังอังเออาร์เออารีเออาร์อีอาร์โอ้ยูอาร์ฮันบอโอ้โดยคอฟเฟ่เด้อร์ดีโอ้ซื้อผู้นี้กันไงเออาร์เอ็กเนาะ ง่ายๆเลยนี่ถ้าผู้สยงก็จะได้เห็นซาๆเพม่อน,นแหละเข้าไปแอดไปติดตามได้ก็คือน้องมีไปแหละพ่จิ๊บได้กระซูดีนําเดอ <laughs> ้อจิ๊บยายกบอกแบบนี้มึงก็บอกนะโอ้บอกถ้าผู้สมลุยเขาลุยเลยขอบใจเด้อไกลแล้วเนาะเดไกลจะหอดรโม่งแล้วนี่ทุกคนก็เตรียมตนางเนี่ยสิแหละถ้าตอนหาเบิง์ผู้คนโอ้ยทางนี้แหงบักร่น้องมีกำลังเป็นวินในฟุงผู้สาว ตอนนี้ผูส้สาวไล่คณะแล้วผู้สมนนเน้อรมิจะย่างมาทางนี้บัวโซดโบน้อผมจะให้เฟซบ่อสบายดีทำซื้อได้บ่อซื้อมาจังได้ซื้อมาอยัางฮะอาเมียงโอ้ซื้อคือคนจีนเนาะคนเจียมคนจีนบัจักนี่บัวแมนบ่อมีแฟนแล้วบ่็อ <c oughs> นว่มามีแฟนแล้วยักป๊กคอยนิดนึง <laughs> อยู่วัดได้ผนว่าสรุปว่าคอเฟ,ฟ่บอด้ซัมนอ่อืมสะได้ท่า, <laughs> ทาผู้ชมเพล่ับเอ่อเห็นหน้าตาหนัาหากฉีบกัเข้าไปติดตามอืมขอบใจเด้อพวกนี้ซื้อยังซื้อเจนซ่นซาเหล่าใต่เนาะอืมโซดบอโซดโซดโซดนี่คอเฟ,ฟ่ได้บอสเดยวซื้อเฟ,ฟ่บ้าจังได้ให้ท่าผู้สมเบ่งเด้๋ยว ก็จะได้พิมพ์เข้าง่ายเนาะก็เข้าไปติดตามเพื่อนได้ทั้งผู้สมติดตามแล้วก็คือน้องเมย์ว่าแล้วผู้ใด้จีบได้ก็โชคดีนําเด้อเดย์เจนนี่วอจิตด้วยเศร้าวเราตายมีทุกคนโตน้อยหน้าเล็กน้อยเดทผู้สมเด้อคนนี้เดย์สบายดีซึมเอยซึมอ๋ยอมเอยบอของคนจีนบอจ้าคนลาวบอโซดบอมีแฟนแล้วทางข้างบอนี่ โบแมนบอเพื่อนสาวอ้าวบอบอบอไปเพื่อนสาวได้โซดบแหละโซดบอแจ็คเฟสบอน้องมีกระมวนะคะผู้สมเดินย่างมาบ่งนี่กับแบบาบคืนๆเนาะไม่ทุกคนหน้าตาดีน้องมีกระเคลิ่นนี่แจ็คเฟสได้หมดเลยเดี๋ฟวซีเราจะเข้าปติตามแต่ละคนเลย แต่ในว่าเอาเฟซขึ้นมาเราเห็นสถานะครบกันนี่ซื้อเจ๊พัซาลาวเลยเนะาะโอ้ขอบใจเด้อสบายดีอย่าบอกได้ว่าคอวบามีแฟนแล้วบอทายดอกบบมีโซ่จ้าเฟดได้บเจ้าเฟดไดเนะซื้อเฟดว่าอินทนาพนาวงเนาะสาวโสดโอ้ย ตายแล้วท่าผู้สมพูนยังพูนอีมีดุคนงามๆเลยน้องมีบกาย่างไปไกลแล้วมือสั้นไปหมดแล้วตอนนี้น่ะเคลื่อนขนาดเข้ามาด่งคนงามสบายดีฟุนิตาว่านขนาดเด้อรู้สึกว่าน้องมีนี่มาทายปะปวอ่าประกวดนางงามตอนนี้เนาะมีทุคนหน้าตาดีแล้วก็จะแต่งตัวแบบคือขึ้นเวทีทำผสมขึ้นเวทีแทนแล้วเนาะโซาโซดบ่นี่โซ่โซ่แจ็คเฟเดอร์ ก็คลิปนี้ที่ว่าพิเศษที่สุดเลยก็คือว่าผู้สมได้มาเบิ่งเศร้างามลวกับร้อมแจ๊กเฟรนด์สิเลยสาปุ้ยเนาะเสียงเ้าปุ้ยท้งหมดทัทางมลในเศร้าเหล่าไตนะท่านผู้ชมเด้อก็ถือว่าท้งเมือนี่คนไตและอมน้องเมย์น้องเมย์คนเนื้อผู้เดียวยืนอยู่นี่ท่านผู้ชมอายแหงเด้อเดี๋ยวผู้นี้ก็คือหอแจ๊กไปเลยท่านผู้ชมได,ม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 ด้แต่ต้นคลิปเลยผู้นี้นะแต่ว่าซื้อยังไงลืมอีกหลัง<ม>ซื้อแอม ท่วาพอคนเวียรท่านอนกโอ้แต่ผู้สมจะได้ติดตามเศ้าวซดเว,ว,วียดเลยนี่ใจดีพอจะพาไปเทีย่ยวเวียรบ่จักนี่เศร้าังล่างคือพาก,กไปเลี้ยงล่างให้หยุงกัดได้มือเดมมีแฟนมดลดบ่จักขางล่างนี่เศโซดบอเอ้ยแนะนำซื้อกันแนตี่ซื้อ่าจังได้แล้พอดีนางนี่ ซื้อ,อยังนะสุขละหวันแจ้าเฟได้ยโบอฮ้ะจะได้ดีโน่เฮ้จะได้ดีโน่นเซตบานนี้ได้ๆ <laughs> โอ้คลิปตัวนี้บ้าบาที่สุดแล้วท่านผู้ชมแรกๆว่าจะพามาฮักสมงานมาเที่ยวงานแต่ามาสะดุดผู้สาว้ยูหมับเลยสุกดาวาวันเและท่านผู้ชมเดอ้อนี่เข้าไปติดตามเพลินดเดอ้อ เด็กพ่กข้างล่างเด้กพว่นนี้เด้ซื้อแอมแตถมซื้อแตถมเนาะซฟฟ์บักเซ่คือกันบอสอู้แซาฟ์สลาวันมาไก่ตัวนี่มาเฮียนอยู่นี่บอสโอชิวนยังเป็นนักศึกษามาเฮียนอยู่บักเซ่เดาทำผู้สมเด้ิสลาวันก็คืออีกแคนหนึ่งต่างหากเด้อเพราะว่าบักเซ่จะขึ้นกับแขคงจับปาสาแซาโซดบอสโซดคอฟเฟ่เดอะบอนี่ อ่าทำผู้สมคมจำนี่คมจำผู้ใดเต็มบบหูน้ำเด้อเฟสไล่เด๋อเศร้าๆของล่างเด้อขอบใจละลายเด้อเศร้าๆสบายดีแนะนำซื้อเด้ผู้นี้ซื้อว่าซื้อเองแองซื้อแองเนาะเอาบ่แม่นเฮาทามเมื่อกี้เล้วบจักยังบ่ได้ท่าไหมบอเศร้าโซดบอ บุโซดอย่าบอกได้ซ้ำเศร้าในบุสซดจะควรสวดคนเดียวสวดเดียวโอ้อเดี๋ยวเข้าเฟซู้้โซดเลยเด้อนี่เด้อเข้าเฟซได้บอซ่ำ้างซ้ำข้างล่างปะอือจกค่อยโซดกับว่าค่อยมีแฟนโบเป็นยังถ้าว่ามีแฟนแล้วกาแจ้งเฟซได้เดี๋ยวจะมีเอฟซีเข้าปติตามเด้อซื้อเฟซ่า ซื้อหมวยคนนี้ซื้อหมวยเนาะโอ้ถือว่าซ้มพาร์ทคนซื้อหมวยนี่มาสู้คนแล้วได้นี่พ่วงล่างเด้ซื้อเวียงเวียดโอ้คนเวียดเลยบ่นี่คนลาวซื้อเวียดซื้อโอ้ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมบกกเบิร์กคือชียิ้มจิคลื่อนคณน้องเมย์แล้วน้องเมย์ตอนออนี้ป้าจี้จีก๊กละยิ้มเลยอยู่เคลื่อนเป็นคนน่าหากักขอบใจอะไรเดอ้อเดอ้อ แะ่ถ้าเกิดที่เพิ่นขึ้นเวทีฟูลนะท่านผู้ชมกมีไล่บทเพลงบอสีบทเพลงคนน่ะเบิ่งกันแบบยาวๆไปเลยเนาะซ้อมกันมาดนบอสติดปลายเนาะกระทือว่าละคนจํานวนไล่เนาะกใส่เวลาทิดปลายกระทือว่าบริโดนเนี่ท่านผู้ชมที่จริงน่ะกระทืบพกามัามาสุ้งเดี๋ยวลงมีจะทายภาพงามให้เบิร์นติดปลายเนาะกระทือว่าละคนจํานวนไล่เนาะกใส่เวลาทิดปลายกระทือว่าบริโดนเนี่ท่านผู้ชมที่จริงน่ะ กระทึกเพาะกลอมสามารถสูงเด็กน้องมีจะถ่ายภาพงามให้เบิง่งตอนนี้กับดอกไฟเพิ่งเริ่มเปิดละ่ะแต่บริเวณนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเท่านอเริ่มมืดละยุงกัดเราเบ่จักทางล่างหันเป็นมืดๆเนาะขอบอกขอบใจลายเดอ้อห์ฮึมนาตาสดใสขนทร์คณาดเดมาโซนนี้โซนนี้ทัพผสมไล่ขนาดเลยเาวลาวไตรทัพผสมเนอม้อเี่กน้องเมจะมาซอฟท์าม ซื้อเพิ่นสบายดีโดยพากันซื้อยังเด้อัมไพพรอนเสียงเคยๆนะพูดนี่เนาะเซาโซดบ่บ่โซดเอาฮะโอ้อันนี้เป็นระดับพนักงานเนาะอันนี้น้องๆเพื่อจะเป็นแบบว่านักศึกษาท่านผู้ชมอันนี้พนักงานเพื่อจะแบบมาห่วมงานอะคือกันเนาะบทฟอนเดียวกันบอ โอ้บทฟอนเดียวกันเลยหัวหน้าทีมโบจักนี่อันนี <f mental Sure> oh, ้หัวหน้าทีมบอเออหัวหน้าทีมมิดเท้มาท่าซื้อท่าเสี้ยงเลยดูซื้อมาจังได้หัวหน้าทีมนี่โบจักซว่าจังได้ยิ้มอย่างเดียวโอ้หัวหน้าทีมโซดได้นี่เพื่อนเลยบพนีว่าผ่านน้องๆได้มาฟอนในมือนี้เนาะ โอ้เก่งไลยเนาะซ่อนคนได้ได้ไล่คนทัพุสมในบทซีบทเอ่อซีบทเพลงเลยเนาะโอซีบทเพลงเลยเลมีโมลัมในบวกมื่อนี่นี่โอซีทอนลัม,ลมจะมีแบบลัมโอเนาะยังไงนบ่โอ้คักคักโอ้ลัมตังว่ายนี่ก็บคักเด้ออยู่บ้านน้องเมกาฮิตคือกันลัมซาลาวันลัมตังว่ายเนาะเตี๋ยลงเตี๋ยลงค่ะเนาะ โอ้ข,ข,ข,ขาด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 ซาละวันซาละวันเตียลงโอ้มอณิกาคือว่าอะไรน้องมันก็เห็นทางมาจากซาละวันนิกาไลา่เติมเดอ้อบอกว่าจะเป็นแบบก็จะแต่งตัวส้นเผาก็จะย่างต่างๆน,นี่นะผู้ชมโอ้ฝึกกระนังอยู่ไหนก็นถืงงถอว่ายักมือเนาะคนยังมาเปิดไฟเถื่ออืมสบายดีเด้อสื่อว่าจังได้เปลี่ยนสเปลี่ยนสเนาะ โดยเดี๋ยวน้องเมย์จะเอาลงซองน้องเมย์พาถั่วด้วยถัง u t u b e แล้วก็ทางเพจโดย,โดยเพจกัรน,น้องเมย์พาถั่วซื้อภาษาไทยโดยเดี๋ยวจะเอาลงวันนี้ก็ถือว่าน้องเมย์ก็อยู่ในฟุ้งสร้างองค์สิสแหละรู้สึกตื่นเต้นแห่ได้มาซ่อมผ้าถ่ามซื้อถ่ามเสี่ยงแต่ละคนนี่เมื่อวานนี้ก็มาโดยนล้วก็มามือนี้นำ้ำถือว่ามือนี้ก็อย่างโบเมนมือสุดท้ายเธอเนาะ อยากจะมีมืออื่นใส่บ้านอี๋ทำผู้สมแล้วก็จะมีส้มโพน่างต่างๆนี่ขอบใจอะไรเดอ้อสบายดีโดยซื้อว่าจังได้เด้อนสวรรค์ขอนสวรรค์ขอนสวรรค์ซื้อเอ่อเสียงคือปักเศษ,ษตัวมันคนปักเศษแหละนี่คนปักเศษแท้ๆชาโซดโบโบอโอพนักงานเสื่อมตัวท่านี้แม่เมิดบ่นี่บ่แม่เมินเนาะโอ้ก็จะนั่งปนกับเจ้านักศึกษาเด้นเนาะ พนักง,งานเสื่อมตัวน,นี้ก็ถือว่าแบบบุคอลได้โซดสิวะก็จะมีเอามีคขวแน,น,น่อ่ะจะมีซูมีแฟนแล้วโอเคท่า okay, นผู้ชมแต่ว่าหน้าก็จะอย่างเด็กอยู่เท่านผู้ชม์เดย์จะคือนักศึกษาอลไรน้องหมีบิ่งบออกเลยว่าพายเป็นไพ่ท่านผู้ชม,มาปนเด็กน้อยปอนเด็กน้อยอ๋อ <c oughs> สบายดีเด้อสาสบายดีแนะนําซื้อกันแน่ซื้อเจนนี่คุณนี่เด้ชซื้อตูน สมบูรณ์โอ้มีคนโซดบ่นี่โซด,โ,ดโอ้ <laughs> โนมิจะได้ท่ามก่อนทัผู้สมถ้าว่าผูดด้ใดโซดสิโนมิกก็จะได้คอเฟรก็จะเอาเอาลงให้นักพุสนได้เบิร์นได้เข้าไปติดตามแล้วก็ถ้าผูดด้ใดจีบติดกระซูกดีนําเดอ้อเ <laughs> จ้าเฟรได้โบ้ดโดยซื้อเฟรชมาจังได้ในหญ่นูนาสมสาุงซาฮะในหญ่นูนาสมสาุงซาในหญ่นูนาสมสาุงซาซื้อภาษาอังกฤษบอ้ซื้อภาษาอังกฤษเลย พูนี่เดเจนนี่นาลิพรเจนนี่นาลิพรโดยซื้อภาษาอังกฤษบอสซื้อภาษาอังกฤษเลยโอ้ยน้องเมย์ยากให้ไฟแจ้งใยไวตอนนี้มันมืดเข้ามืดเข้าอย่างไล่คนเลยที่น้องเมย์ยากถ่ามตอนนี้สบายดีซื้อบาจักได้เดชซิล่าโดยพูดนี่เดชไกลนะไกลนะโอ้ซื้อมุนโมนเนาะแต่แล้วไกลนะมันมีไกลบ้านไกลป่ามีไกลนะ ปกติจะมีไก่บ้านไก่ป่าเนาะแต่วันนี้ไก่นาะเลยครั้งแรกในชีวิตที่ว่าน้องมีได้หินซื้อนี่เด้อเอกลักษณ์นณะเป็นอมตะเลยซื้อนี่น่ะเป็นอมตะเลยไก่นามีเศร้าโซ่โบฮิฮิฮิหัวยี่หี่นี่ตองโบเลยท่านผู้ชมโอ้ตองโบน้องมีต้องลบก่อนปุ๊บขอบใจอะไรเด้อสบายดีซื้อมาจังได้เดลยซื้อสร้อย คุน,นี่เดชโมเมอ้าวซื้อคือคือกันซะนะ่ะเซธบานนี้น้องไม่เจอแฟดซื้อแฟดเด้อบ้านนี้เดอ้อโอ้ยเส้าไตมุดบนน่นี่ไตปักเซบเ่บ่ย,ยู่ทางไตไตใช่ไต,ไตสระวันอ,อ,อ,อ๋อแถววัดผู่เอือนว่าเมืองจัปัสสักเนาะเส้าสวดบ่นี่ <laughs> สำพอน้องมี์ไปเห็นก็นจะมานั่งข้างล่างนี่ซ่องซาณี่มีแฟนหมดแล้วนี่โอ้เนียซ่องซาทางทางนั้นเด้ออ้ะน้องมีจะอ่าจะข้อมือคนโสดผู้ดใโดโสดแน่อผู้ดใโดโสดเน้องมี์ข้อเฟสเด้อไม่มีเบี่ยเกยงกตำตำเทนอ คือมายกตำันต์น้อส่วนเนบุส่วนเนมบอเครื่องเครื่องกลางกลางอ่าข้อเฟซให้ทัางผู้ชมได้ติดตามเด้อนางอุบุลอุบุลรักษ์ก็ปนกับอุบลไทยเนาะัวปนปนกับไทยนี่เด้ไทยติดกับบักเซ่เนาะอุบลเนาะนางอุบลรักโอ้สื่อแบบอบอุ่นขนาด ผู้โซดพูดนันเดซื้อเฟซว่านิวแซงสวักซื้อภาษาอังกฤษนาะโอ้ขอบใจแลนายเดอ้อแล้วน้องเมย์จะมาแถวล่างแห่งอยู่ข้างล่างสุดนี่แห่งซิบูโซเลยน้องเมย์วานอะ <laughs> พาการ์เมลีแลนี่นะมีเส้าโซดบอโซดหมดเลยโอ้เอาไปเอามาเส้าโซดที่แท้จริงเพื่อนมาลีข้างล่างเด้อบบเมนว่ามีแฟรนะมาลีข้างล่างโอ้เด้ออะ เดี๋ยวจะได้ข้อซื้อข้อเสี่ยงก่อนท่านผู้ชมข้อใส่ไฟเด้อผู้นี้ซื้อยังกระปูซื้อกระปูอืมทรงนี้น้ำขึ้นเนาะทรงนี้น้ำขึ้นเลยกระปูกระไลเปรบิสเตอ่ะน้องเมกาเชสเซวผู้สาวท่านผู้ชมมวนไปสโซดเนาะซื้อเฟซว่าจังได้เด้เฟซซื้อกระปูซีห้านาวซื้อกระปูซีห้าน้ำซื้อพลาสต์ลาวบอ ซื้อ้างกิษเด้นทนผู้สมเด้อ์ต่อไปติดตามพันไดเดิอคุณีเดสบัสดีซื้อทิพซื้อเฟซว่าจังได้ทิปทิพยังโอ้ทิพประสร้างกิษแล้วเลยซื้อสัสส yeah. ส claro ส้นๆทนผู้สมซอกห้างอายู Think ่เด้อื้อวัตทิปสร้างกิษเดินทนผู้สมเด้อไปติดตามพันได แต่โปรไฟล์เป็นฮูคูลเด้อว่าไปว่ามาอ่ะลบก่อนปุ๊บเอามาใหม่สวัสดีอู้หู้เศร้าพูดนี้มิดแทนนอฮะมิดขนาดเลยเนาะหรือว่าผู้นี้ผู้เบาไล่บอโบมูบนว่าบนผู้นี้ผู้เบาไล่บอโบโบมีเศร้าโสดบูนี่อืมเจ๊กเฟยไดโบปลาไหนตลาอันทปลาไหน โอ้ผู้นี้แห่งน้ำขึ้นปลาไหนปลาไหนนี่น้องเมย์ากับไปไทยอยู่อันปลาซองปลาลายปลานี่แซ่บเด้อคนนิยมกินเด้อโอ้แซวปลาไหนซื้อฟามยังน้ำมัซื้อเฟซนด์อ่ะไม่ก้น่ะปลาไนออนทีปซื้อว่าปลาไหนภาษาอังกฤษเลยอุ้ยเข้าไปติดตามเพื่นได้เด้อขอบใจเด้อนี่แซวมัมมัมนี่เด้อมันกินยังเนาะแซ่บแหงมัมมัมผู้นี้ซื้อว่าจังได้ซืออินทอ คนที่ซื้จังได้ซื้ออินองซื้ออินจองน้องเมย์มาผิดขอโทษเด้ออินจ้องอินตองอ๋อน้องเมย์ผิดเองแหละเบอสบันทึกเองเศร้าโศดบอสโอซื้อเฟรดมาจังได้นางอินโตนางอินโต้ฟาษาล่าบอสนางอินตอทมูคืกผ่ากกันหัวข้อน้องเมย์ก็จะหัวกึงต้องหัวน้องเมย์อดบัตรใเดี๋ยวพูดสุดท้ายเนาะ เอ๋อประกาศวาโซดอ๋อประกาศว่ <ork> <c oughs> า,า,าโซดโอ๋อคุบ่มักแฟกบ่กเดี๋ยน้องเมย์ปิดให้คุณนีสซื้อายยังซื้อบางอ๋อซื้อเฟซว่าจังได้ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยน้องเมย์มาวงนี่คือพากันหัวน้องเมย์ก็ยักหัวได้บ่ต้องหัวได้บอเห็นตื่น้องเมย์ก็หัวนำกระจาซื <c oughs> ้อเฟซว่าจังได้นะผู้สุดท้ายซื้อบางหรือซื้อน้อ ภาษาอังกฤษแต่ทึ่ว่าคนห้าไง,งาทผู้ชมเอ้าเอ้าเซตบาน,นี้เซตพากันอารมณ์ดีก่อนขึ้นฟอนเดิร์นี่เด้อขอบขอกขอบใจมาทุกคนไล่ๆเด้อตอนนี้กะอากาศทอนนะโอเคขอบใจไล่โอเคท่านผู้ชมเล็กๆน้องหมิวบ้าจะทำผู้สาวน้อยนึงแล้วก็ซีผ่าทผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศเลยแต่ว่างานก็ยังบ่เริ่มเถื่อ แล้วกลับมาสะดุดเศร้างามน้องมาแล้วก็เจอว่าทางในนี่มีแต่ผู้เศร้าเลยแล้วก็เศร้าซั่วเป็นส่วนใหญ่คือน้องเมย์ได้ข้อเฟซก็เจาไปแล้วท่ามซื้อท่ามเสี่ยงไปแล้วท่าผู้สมกาเข้าไปแอดไปติดตามได้ท่าผู้สมเนาะถ้าว่ากลับไปจีบได้ถ้าจีบติดกระซูกดีเนาะเด้อท่าผู้สมเดิอน้องเมย์ก็บอกว่าจีบเศร้าไตนี่จีบง่ายบอนะท่าผู้สมเนาะกลับไปลองเดิ้อท่าผู้สมเดอเอาเด้ลเจอกันคลิปต่อไปท่าผู้สมอาจจะเหี่วเนาะคลิปนี้เนาะเด้จังน้อยก็เจะเจิงซีได้ิ่มฟอนตอนนี้า ก็จะเปิดไฟบูมก็จะลืมแปลว่าได้มาฟอยนะ่ินะบทเพลงต่างๆแล้วมีกาจะได้รายงานท่านผู้ชมได้เบิร์นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบใจลรกที่เบิร์นคลิปจนจบเด้อบ๊ายบายบายนี่บ๊ายบายคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปตอนก็จะขึ้นฝเนาะ <Yeah. S 1> งานใกล้จะเริ่มแล้วบ่ <Yeah. S 1> ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายนี่